เข้าเลยไหม
โอเค จะบอกว่าวันนี้เป็นวันหยุดแน่นอน แต่ว่าเรื่องราวดราม่าที่เกิดขึ้นในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา
อืม เยอะมีหลายเรื่องแต่ว่าเมื่อคืนเลยเกิดเรื่องสดๆร้อนๆคือเรื่องนี้เนาะ
ก็ไม่หยุดเออ นี่เลยนะฮะ ก็คือเรื่องราวของพี่จองกับพี่คัลแลนนั่นเอง
อืม เอ้ย
จะบอกว่าคู่นี้ก็แบบ คือยังไง คือเป็นคู่ที่แฟนคลับเยอะมากแล้วก็เป็นคู่ที่ต้องบอกได้เลยว่าคอนเทนต์เขามีความเป็นธรรมชาติมากคือทำอะไรก็ดูแบบดูเป็นกันเอง
เยอะจริง จริง
ดูเหมือนเป็นพี่เป็นเพื่อนเป็นน้องที่เหมือนกับว่าไปเที่ยวมาตลอดเนาะ
อืม ที่คนหลงรักเขาเพราะว่าความเป็นธรรมชาติของเขานั่นแหละความเป็นกันเองความแบบว่าเหมือนเป็นเหมือนเป็นคนไทยอีกหนึ่งคนน่ะ
ถูกต้อง ใช่
ที่ใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย
เนี่ยเคยเปิดดูนะ รู้สึกว่าแบบดูได้เรื่อยๆอ่ะคือมันดูแล้วเหมือนกับว่าไม่เบื่อแล้วเหมือนจริงๆอ่ะวิดีโอเขานานมากถ้าใครเป็นแฟนคลับ
อ่ะ อืม
คือประมาณแบบ
เออ
สามสิบสี่สิบ นาทีต่อคลิปนะ
อืม
แต่เราก็สามารถดูจนจบได้เออ
ใช่เขา จะบอกว่าอันเนี้ยเกิดขึ้นอ่ะคำ influ หลายคนทำเป็นแบบ vlog week ก็เกิดจากขึ้นจากนี่เหมือนกันนะ
ใช่ ใช่ใช่เพราะเมื่อก่อนเขาต้องทำคลิปสั้นๆกันสิบ
ถูกปะเออ ใช่
นาที แปด นาที เดี๋ยวนี้คนก็
เออ
สี่สิบ นาทีไปเลย
เออเหมือนพี่จอเขาเรียกก็เหมือนเป็นเขาเรียกว่าผู้บุกเบิกแล้วกันที่ให้ influ หลายคนทำตามแต่ที่จริงแล้วก็เป็นฟุกกะล่อนนั่นแหละที่เป็นคนเริ่มเริ่มทำแรกๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
อ่ะ อ่า น้อยอ่ะ
เออคนก็เลยแบบว่าเออชอบในการที่จะดู Vlog Week ว่าแบบอ่ะปล่อยไปเลยเดือนนึงดูกันยาวๆฉ่ำๆแล้วก็ค่อยๆดูแบ่งๆดูแต่ว่าส่วนใหญ่คนอ่ะ
เออ ถูกต้อง
ถ้าเกิดคนที่เป็นแฟนคลับจริงๆอ่ะเขาก็จะดูยาวเลย
อืม ถูกต้องก็ดูให้มันแบบฉ่ำๆไปเลยนะครับอ่ะทีนี้ดราม่าเกิดขึ้นได้ยังไง
อืม อืม
ก็คือแน่นอนเขาก็ไปเที่ยวกันมาตลอดอยู่แล้วเนาะแต่ว่าทริปล่าสุดที่ไปมาก็คือเขาไปที่ชุมพรมา
ใช่ ใช่แต่ว่ามีน้องแดนมาด้วยน้องแดนก็เป็นเพื่อนเขาแต่ว่าน้องแดนเหมือนประมาณว่าปิดเทอมหรือมาเที่ยวไหมตอนน้องแดนก็จะเป็นแบบว่าแวะเวียนมาต่างๆเพราะว่าเขาเรียนอยู่ไงอืม
อ่า อ่า ถูก อืม ก็เลยเป็นสามหนุ่มสุดหล่อนะครับผมไปเที่ยวที่ชุมพร
อืม
ซึ่งเนี่ยเป็น อี พี สาม
ถูกต้อง
เขาก็มีไปเหมือนกับว่า โอ้โห เล่นน้ำไปเที่ยวทั่วเกาะต่างๆใดๆเนาะ
อืม
ซึ่งเกาะคือเกาะนางยวน
อืม
สวยมากคุณเคยไปเปล่า
ไม่เคยไปเลยเธอ
จริงปะเนี่ย
เพราะฉันไม่ได้ถอดเสื้อเก่งเหมือนเธอไงฉันก็เลยไม่ค่อยได้ไปเที่ยวทะเล
เลย
ฉันน่ารักภูเขามากกว่าไงคุณแบงค์
เออ เออแล้วพวกเขารักเราหรือยังอ่ะ
เออรักก็ได้จ้าเขาจะได้สร้างเราคู่กันอีกอ่ะ
โอเคจ้า เออ
<laughs> อ่ะแล้วมันเกิดยังไงต่อ
แล้วพอมันความดราม่าที่เกิดขึ้นก็คือ มันก็จะมีเหมือนแบบว่าตัวละครเสริมแล้วกันเนาะในแต่ละคลิป
อืม
ยิ่งเวลาไปเที่ยวมันต้องมีไกด์มันต้องมีคนแนะนำนู่นนี่นั่น
ไกด์ อืม
ซึ่งแน่นอนนะครับว่าในทริปที่ชุมพรเนี่ยก็มีไกด์เป็นผู้หญิงคนนึง
ใช่ที่ที่เมื่อกี้ภาพขึ้นเป็นแบบว่าเอากระต่ายปิดหน้า
เออ เออนะนี่น้องคนนี้นะครับผม
เราต้องปิดหน้าเขาไว้เป็นก็อืม
ซึ่งเอ่อในคลิปเนี่ยเราเราส่วนตัวมีโอกาสให้ดูแล้วเหมือนกันคือจะบอกว่า
อ่ะน้องแบงค์ดูแล้วเป็นไงบ้าง
ก็อันนี้พูดแบบจากความรู้สึกนะ ก็มีมันก็มีความอึดอัดบ้างนิดนึง
อืม อึดอัดในที่นี้หมายถึงว่ามีความเกินเลยเยอะไปนิดนึงถูกไหม
คือใช่คือในความรู้สึกเราคือคนที่เป็นไกด์หรือคนที่มาแนะนำเนี่ยบางทีเขาจะต้องเหมือนกับว่าให้
อืม
privacy กับคนที่เป็นแขกด้วย เช่นแบบสมมติเวลาไปนั่งกินข้าวด้วยกัน
อ๋อ อ่า
ไม่เคยเห็นไกด์มานั่งกินข้าวด้วยกัน
ถูกต้องแล้วเห็นเขาบอกว่าเหมือนประมาณว่าให้ให้เขาออกเงินเองด้วยใช่ไหม
เออ เออหรอ
ใช่ปะเออเห็นไหม ซึ่งมันไม่มีเออ
ออกให้ด้วยเออไม่มีปกติไกด์ต้องเป็นคนจัดแจงให้
แล้วก็เหมือนไปไปเข้าเขาเรียกว่านะไปเข้าตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆคนที่พาไปเที่ยวก็ต้องออกเองซึ่งซึ่งต้องเป็นไกด์เป็นคนออก
เออ ไปไกด์เอาอย่างไรก็คือ advance ให้ก่อนใดๆอ่า
ใช่ ใช่มันเป็นต้องต้องเป็นแบบว่าคนดูแลตลอดทั้งทริป
ใช่แล้วก็สมมติเวลาตอนพายเรือก็ไปนั่งหลังเขาด้วยอย่างเงี้ยขี่มอไซค์ก็ซ้อนท้ายมอไซ
เออแล้วคิวอาร์เรื่องนี้ฉันว่า
ค์แล้วก็
พี่ว่าเรื่องเนี้ยแหละเกิดเป็นประเด็นที่คนแบบว่ารู้สึกว่าไม่โอเคมันดูมันดูลุกล้ำในการที่แบบว่าเกินกับคำว่าเป็นไกด์
อืม ใช่ ถูกต้องและที่ที่สำคัญที่สุดคือการแต่งตัวด้วยเนาะ
ในบทบาทหน้าที่ไกด์ เออ
คือจริงๆแล้ว
อันเนี้ยแหละ
เออคือคือน้องไกด์แน่นอนคือจริงเดี๋ยวนี้เราก็ สองพันยี่สิบสี่
อืม
My body my choice แต่บางทีอ่ะคือพอเป็นผู้หญิงแล้วมาอยู่กับผู้ชายหลายๆคนมันอาจจะมีเรื่องความเหมาะสมด้วยนิดนึง
ใช่ อืม นาแบงแต่ว่าพูดถึงแล้วถ้าเกิดเป็นไกด์จริงๆแล้ว
ทำไมเรียกนาแบ่งอ่ะ
นาแบงไงก็คุณนาคุณนาไงคุณนากำลังมานาแบงกับนาออฟที่จะบอกว่าคนที่เป็นไกด์อะเขาก็ต้องมียูนิฟอร์มไปล่ะ
อ่ะ ว่า ใช
ถ้าป่กติแล้วโดยทั่วไป
ใช่นะครับผม
ตามบริษัทต่างๆไงแต่อันเนี้ยมันเป็นเหมือนชุด
ถูก
เหมือนเออใช่เหมือนเป็นชุดแบบกับเหมือนกลมกลืนกับเขาเลยอะไรอย่างเงี้ย
ชุดเหมือนชุดว่ายน้ำเออนะ เอาง่ายๆคือเหมือนเป็นหนึ่งในคนที่มาเที่ยวด้วยกันมากกว่าจะเป็นไกด์นะครับซึ่งหลังจากที่คลิปนี้มีการเผยแพร่ไปแน่นอนนะโอ้โหคนก็
ใช่ ถูกต้อง อืม เข้ามาคอมเมนต์
ทัวร์ลงช่ำไปเลย
ทัวร์ลงฉ่ำทั้งบริษัททัวร์ทั้งตัวในคลิปเองแล้วก็ตัวทัวร์ลงน้องคนนี้ด้วย
เออ อ่า จนติดเทรนด์ X เลยนะเออเพราะว่าคือคนก็รู้สึกแบบที่เราบอกไปแหละว่ามันดูอึดอัดในบางมุมว่าเหมือนกับ
ใช่อยู่แล้ว อืม เออไม่พี่จะบอกว่าจองคัลแลนทำอะไรอ่ะก็ติดเทรนอยู่แล้วและยิ่งอ่ะเรื่องเนี้ยเธอมันดุเดือดมากจริงๆอ่ะแบบว่า
เออ อืม ใช่
คนแบบไม่ค่อยโอเคกับการทำงานของไกด์คนนี้อืม
อืมนะครับจนเมื่อเมื่อเช้าวันนี้ใช่ไหม
ใช่
ล่าสุดนี้เลยนะครับผมแน่นอนว่า take action ในการที่จะต้องออกมา
ก็เลยมีการ อืม โพสต์
ส่งโพสต์นะฮะเป็นเหมือนกับว่าคล้ายๆจดหมายแหละนะครับในการแสดงความ
อืม ใช่ รับผิดชอบ
รับผิดชอบและขอโทษนะครับผมสำหรับเรื่องราวที่เกิดขึ้นนั่นเองนะครับผมซึ่งทางช่อง
ใช่
Cullen HateBerry นะครับผมก็มาโพสต์ชี้แจง
อ่ะ
ผ่าน YouTube นะฮะแล้วก็จริงๆก็คือ ไอ จี ด้วยใช่
ใช่แบบ
Facebook ด้วยทุกที่เลยนะครับผมว่าอย่างแรกเลยเนี่ยคือไกด์วันนั้นน่ะมาไม่ได้ดังนั้นเนี่ยจึงให้น้องที่เป็นเด็กเรือมาเป็นไกด์ให้เราแทน
อืม แบบนี้ก็ได้เหรอ ถ้าเอาจริงๆแบบนี้ก็ได้เหรอ
เลย
ทางบริษัททัวร์มันต้องมีการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าแบบนี้เลยเหรอ
เลย ไม่แล้วจริงๆอ่ะเราเราไป
เราไม่ไม่จ้างคนอื่น
เออ
เข้าใจปะ
เข้าใจ
เออ
แล้วเราไปดูในคลิปนิดนึงที่เขาตัดตัดมาด้วยนะบางช่วงเขามันมีจังหวะหนึ่งที่น้องผู้หญิงก็บอกว่าคนนี้คือเด็กเรือ
อืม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  อืม
ซึ่งไม่ใช่เขาไง
อ๋อ
เราก็เลยแบบเอ้าหรือยังไงสรุปคือเด็กเรือ
จะมีแนะนำว่าเออ
เออว่าน้องคนนี้คือเด็กเรือนะคะอะไรเงี้ยคือเด็กเรือเนี่ยก็คือเป็นแนวแบบคนที่ดูแลเรือเขาอาจจะมีความคุ้นเคยกับสถานที่กับอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคือเขาน่าจะเข้าใจอะไรมากกว่าแบบผู้หญิงคนนี้หรือเปล่าอืม
อืม ใช่ อืม อืมแต่ว่าทางบริษัทเองก็คงคิดว่าเออเด็กคนนี้ก็แบบว่าเป็นคนในทีมงานของเขาก็อาจจะพานำท่องเที่ยวได้หรือเปล่า
ครับ อืม
อันนี้เราก็ไม่รู้เหมือนกัน
คือเราว่าเขาว่าคงทำงานที่นี่แหละแต่ว่าอาจจะไม่ใช่ไกด์หรือว่าเด็กเรือโดยตรงแต่ว่าอาจจะอาสา
อืม ใช่ อืม
มาออกเรือด้วย
แต่
เออ
เด็กผู้หญิงคนนี้คือแฟนคลับไง
ใช่ เพราะเขาก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยครับในคำแถลงการณ์นะเขาบอกว่าบริษัทบริษัททัวร์ขอโทษสำหรับการทำงานของน้อง ที่อาจจะไม่ได้ตรงตามการทำงานของไกด์อ่ะเขาก็ขอโทษแล้วนะ
อืม อืม
นอกจากนี้เนี่ยน้องก็เป็นแฟนคลับของช่อง Cullen Headbury มาเป็นเวลานาน
เห็นปะแต่ที่บอก ก็คือติดตามอยู่แล้วก็ชื่นชอบไงก็อาจเอาไม่แน่พี่ว่าคิดว่าน้องอาจจะอาสาเปล่า
เออ ใช่อยู่แล้ว คือมันเป็น
เนาะ
feel แบบอุ้ยสมมติดาราคนหนึ่งมาชอบที่เราชอบมา
ฉันชอบฉันอยากจะพาเขาไปเที่ยวอยากไปแนะนำเขา
เออสมมติถ้าแค่มาสัมภาษณ์ที่เนี่ย ถ้าคนดังๆชอบแบงค์อาจจะแลกคิวมานะ
อืม เออก็ซึ่งแบงก์ก็ทำแล้วค่ะ
เลย เลย
<laughs> ซึ่งแบงก์ก็ขอคิวแล้วค่ะ
เออ ไม่มันก็นิดนึงแหละ
เออ
มันก็มันก็มีความแต่ว่าถ้าสมมติเราเราทำหน้าที่ตรงนั้นน่ะ
อืม ใช่
เราก็ควรทำให้สมบูรณ์แบบถูกไหม
ใช่ ใช่แต่ก็ควรทำแบบพอดีไม่ได้เกินงามไง
ใช่ ถูกต้องนะครับผม
อืม
แล้วก็
อืม
น้องได้ทำการขอโทษจากใจจริง ที่อาจจะทำให้หลายคนเนี่ยอึดอัดนะครับ แล้วทางบริษัททัวร์เนี่ยก็ขอโทษต่อทีมงาน
อืม
Cullen Headbury เป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วย
ใช่ ก็มีการแชร์โพสต์อันนี้ที่ทางของทีมของ
อืม
YouTube เขามีการแบบว่าขอโทษมาแล้วแต่เรื่องราวพี่ว่ามันไม่จบง่ายๆอ่ะแบงค์สำหรับตัวพี่นะในความคิดของพี่นะเพราะว่าตอนเนี้ยจากที่พี่สังเกตหรือพี่อ่านแล้วก็ดูในคอมเมนต์มีคนแบบว่าไปถามว่าน้องคนเนี้ยมีเขาเรียกว่าอะไรนะมีบัตรบัตรการทำหน้าที่ของไกด์หรือเปล่า
ครับ ใช่ อืม ครับ อ๋อย ลุยเลเวลนั้นเลย
เออก็เอาเป็นว่าโดนขุดอยู่แล้ว
แน่นอน
โดนขุดอยู่แล้วว่า เป็นมีบัตรไกด์จริงหรือเปล่าแล้วทางบริษัทเอาบัตรมาถูกต้องหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า
อืม เออเออซึ่งอันนี้อันนี้คือถ้าไม่มีนี่ก็เรื่องใหญ่เหมือนกันนะมันจะเป็นเรื่องการดำเนินคดีทางกฎหมายด้วยนะว่าเหมือนแบบว่าเฮ้ย
อืม ใช่อ่านมาแล้ว